ในการพิจารณาแบ่งประเภทเนี่ยมีได้หลายมิติ ในที่นี้จะแบ่งประเภทของระบบการตลาดสินค้าเกษตรออกเป็น 4 มิตินะคะ โดยที่เราจะแบ่งตามลักษณะการทำงาน ระดับตลาด รูปแบบข้อตกลง และรูปแบบตลาด การแบ่งประเภทระบบการตลาดสินค้าเกษตรในแบบแรกที่เราจะพูดถึงนี้ คือการแบ่งตามลักษณะการทำงาน โดยจะใช้แหล่งผลิตเป็นเกณฑ์ในการแบ่งประเภท ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทก็คือ ระบบการตลาดสินค้าเกษตรแบบเข้าสู่ศูนย์กลาง และระบบการตลาดสินค้าเกษตรแบบกระจายออกจากศูนย์กลาง สำหรับระบบการตลาดสินค้าเกษตรแบบเข้าสู่ศูนย์กลางนั้น เป็นระบบการตลาดของสินค้าเกษตรที่มักมีแหล่งผลิตกระจัดกระจาย ทำให้ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ถูกรวบรวมเข้ามาที่แหล่งผู้ซื้อ หรือศูนย์รวบรวมนะคะ ที่ถือว่าเป็นการจัดการให้ผลผลิตเคลื่อนย้ายเข้ามารวมที่ศูนย์กลาง หรือที่ผู้ซื้อ ที่เป็นคนกลางทางการตลาดประเภทต่างๆ โดยสินค้าเกษตรที่มักมีระบบการตลาดแบบเข้าสู่ศูนย์กลาง เช่น น้ำนมดิบ ปาล์มน้ำมัน อ้อย หรือมันสำปะหลัง ส่วนระบบการตลาดสินค้าเกษตรแบบกระจายออกจากศูนย์กลางนั้น เป็นระบบการตลาดของสินค้าเกษตรที่มักมีแหล่งผลิตเฉพาะแห่ง ทำให้ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ มีปริมาณรวมเป็นจำนวนมากอยู่ในแหล่งผลิต จากนั้นจึงมีการจัดการเพื่อกระจายผลผลิตเหล่านี้ออกไปจากแหล่งผลิต เพื่อนำไปสู่ผู้บริโภคทั้งตลาดภายในประเทศและในตลาดต่างประเทศ เช่น ลำไยหรือทุเรียนเป็นต้น กล่าวโดยสรุปค่ะ การแบ่งประเภทระบบการตลาดสินค้าเกษตรตามลักษณะการทำงาน มีเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งประเภทคือแหล่งผลิต ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือระบบการตลาดสินค้าเกษตรแบบเข้าสู่ศูนย์กลาง และระบบการตลาดสินค้าเกษตรแบบกระจายออกจากศูนย์กลาง